De un dinosaurio saurópodo. No sabemos si es un adulto enano.
นักธรณีวิทยากำลังขุดหาฟอสซิลในพื้นที่จังหวัดริโอเนโกรทางตอนใต้ของอาร์เจนตินาครับ ที่นี่เป็นหนึ่งในแหล่งที่สมบูรณ์ที่สุดเกี่ยวกับไดโนเสาร์มีอายุย้อนไปถึง 70 ล้านปี ขึ้นชื่อเรื่องการค้นพบฟอสซิลของสัตว์ทะเลและสัตว์บก รวมถึงไดโนเสาร์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม งู และกิ้งก่าครับ ซึ่งนักบรรพชีวินวิทยาจากพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ธรรมชาติแห่งอาร์เจนตินากำลังทำงานกันอยู่ ระหว่างถ่ายทอดสด ทีมงานได้ค้นพบกระดูกต้นขาของซอโรพอดที่มีขนาดผิดปกติ นอกจากนี้ยังได้ขุดพบกระดูกสะบักของไดโนเสาร์ปากเปิด ซึ่งล้วนเป็นไดโนเสาร์หายาก ซึ่งจะต้องทำการศึกษาต่อไป โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อค้นหาซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์สายพันธุ์โบนาพาเทอร์นิคัสอัลติมัสที่เพิ่งถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วครับ หลังพบกรงเล็บของมัน นักวิจัยหวังว่าการค้นพบใหม่นี้จะช่วยให้เข้าใจเหล่าไดโนเสาร์ที่เคยอยู่อาศัยในภูมิภาคนี้เมื่อ 70 ล้านปีก่อนได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ